ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขโชคลาภมาฝากเกี่ยวกับความฝันของแม่นึกนะคะ แม่นึกงวดที่แล้วก็บ่ได้เอามาลงช่องของเฮานะคะกับปรากฏว่าแม่นึกถือเลข3โตวตรงๆนะคะ งวดนี้เพิ่นก็พร้อมที่จะให้แนวทางกับพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องของเฮานะคะก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณพี่ให้มึงเรื่องหาเก่าที่ส่งข้อมูลมาให้นะคะ ค่ะบ่เป็นการเสียเวลาค่ะไปฟังความฝันของแม่นึก แต่ว่าเสียงสัมภาษณ์เป็นเสียงคุณพี่ให้ลุงเลี้ยงเป็นคนบรรยายแทนไปนำกันเลยค่ะ
ว่าไหม แต่ว่าทางบ้านนกน้อยทางไหนเพิ่นเจ้าถือนะ
ม โอ้ทางน้องกูไม่ถือ
แม่น
โอ้
ผู้ป่าอยู่น้องพุงน้อยนั่นโอ้ยจะเป็นเจ้าเอาโศกมาให้ข่อยคักว่าซั่น
อ่า
ข่อยไปนำเลขผู้อื่นตัวละ เป็นร้อย200ว่าซั่น
อ่า
เจ้ามาเป็นผู้สุดท้ายมื้อนั้นเขาไปเส้นเกษตรน้ำเพิ่น เพิ่นก็ได้ว่าเจ้าได้เลขตัวใดว่าซั่นข่อยเบิ่งคลิปเจ้าอยู่เด้ว่าซั่น
อ่า
อัน ข่อยบ่ได้หลายตัวเด้ข่อยได้237เท่านั้นข่อยได้ว่าจังซี่แหละ
อ่า
ยามมาแรงมือเลขออกยามมาแรงโทรไปหาห้องว่าสันว่าเจะของถือเรียกว่าเขาเอาศพไปให้
เออ
คนไปยังเขียวมากแล้ว อันหันสิถามว่างวดนี่ฝันบอน่ะติ ข่อยฝันล่างหัวเลข ฝันล่างหัวเลขไปหาแม่ยายแสงแม่ยายแสงถามข่อย ฝันบ่เมื่อคืนว่าซั่น
อืม
ฝันล่างหัวเลขอยู่ว่าซั่นเอาไว้
ไปนะโอ้ยไป โชคดีเนาะ
คิดว่าอยู่ว่ะ
เออ
ยืนบ่มือก็บ่ได้เด้อสมองจะบ่กอกว่ะ
อัน
ไปอัน
หยัง ก่อนสิแกล้ง ประมาณก็แม่นว่าก่อนสิแกล้งหรอกประมาณตี 3นี่แหละ ตี 2ตี 3นี่แหละฝันว่าคือจังไปทางบ้านโอ้ทางคุณแม่อีหยังก็มันเจินทางดงคุณแม่
บ้าน
บ่ว่ามันบ้านดงเด้อันโศกคำหดไปทางคุณแม่ ทางโศกทาง
ทางดงพุ่น
ทางดงทางโคกสปกคุณแม่
อืม อ่าอ่า
ไปผัดไปตาเจ้าของผู้เดียว
อืม
ไปแล้วย่างลงไปมันเป็นห่วย เลิกๆดอก ย่างลงไปแล้วแล้วไปพอผู้หญิงผู้หนึ่ง สิว่าเถ่าก็ว่าแม่นคนประมาณวัย50กว่านี่ล่ะ
อืม
เล่านั่งพับเพียบอยู่สนห่วย ใส่เสียขาว แต่ว่าบ่ได้หันหลังมาเว้ากับข่อยเด้ นั่งหันหน้าลงไปทางห่วย
อืม
ข่อยเลยย่างลงไปท่วมกะมะงูเหลือมสองตัว งูเหลือมน่ะตัวใหญ่ใหญ่สองตัว มันลอยลงไปในห้วยไหม
อ่า
มันลอยลงไปมันเลื่อยลงไปหันไปข้างๆยายคนนั้นล่ะ
อ่า
ไปแหะข้างแหะตัวคนเลยเด้
อ่า
แหะลงไปเลย ข่อยก็เลยห้องบอกยายอันนั้นว่ายายข่อยได้บ้าง ลูกหนีแต่แม่งูสิกัดได้น่ะข่อยวางสิ
อืม
เราก็ไม่แต่เว้ากับข่อยนั่งหันหลังเว้ากับข่อย มันบ่กัดดอกว่าซั่น
อืม
บ่กัดจังไดงูตัวบักใหญ่นึงข่อยวางสิ
อืม
หันว่าบ่กัดดอกมือเพิ่นนั่นเลยส่วนนั่นส่วนเข้าไปใต้ท้องงูแหม
อ่า
มือนั่นเข้าไปส่วนเข้าไปไปเล่นหนังท้องมันนั่นแหมคือว่าแม่นงูแม่นหยังนี่แหมว่าหันเป็นงูตัวบักใหญ่
อ่า อ่า
ออกนี้แต่แม่ยายข่อยวางสิมันสิกัดข่อยว่า งูสองตัวนั่นผันเลื้อยขึ้นมาหาข่อย
อืม
เลื้อยขึ้นมาข่อยผัดคดไหม มันคดอันคือจังอันนั้นไหมอัน
กดหมุนเขาเป็นวงกลมบ่
หมุนเขาหมุนเขาคือจังอันงูไปบังอันนั้นไหมบังพระพุทธรูปนั่นไหม้
โอ กดขึ้นแบบนั้น
มาคดเอาตัวข่อยนี่ไหม
อ่า
เกี่ยวขึ้นเกี่ยวขึ้นเกี่ยวขึ้นน่ะไปโผล่ทั้งหัวข่อยเลยนะ
อ่า
ข่อยก็ได้ว่า อัน งูกับคนนี่มันบ่ถือกันเด้ข่อยได้วางสิล่ะ
อ่า
ออกหนีจากข่อยซะข่อยวางสิข่อยย่านข่อยว่า
อืม
มันก็บ่เฮ็ดหยังให้ข่อยเด้
อืม
มันก็ค่อยมึนออกมึนออกมึนออกแล้วก็ แล่นลงไปไหมเลื่อยลงไปห้วยน่ะไหม
อืม
ข้ามไปอีกฟากหนึ่ง
อืม
ข่อยก็ได้ว่า อุ้ยงูอีหยังจังบ่กัดบ่ตอดคนคือมา ดีแท้ข่อยเลยวางสิล่ะ บัดนี้พ่อใหญ่เขียวเลยมาชวนข่อยข่อยได้ตื่น
อืม
สะเดิดขึ้นเลยข่อยได้ลุกขึ้นมา ว่ามันตีห้าตัวนี้ว่าซั่น ได้ลุกขึ้นมาพ่อใหญ่เขียวก็ลุกขึ้นมาก้นข่อยก็เลยแก่ให้เพิ่นฟัง
อืม
ข่อยฝันจังซี่มันดีบ่ข่อยเลยว่าจังซี่นะ
อ่า
ฝันว่างูมาเกี่ยวแต่ว่ามันบ่ตอดเด้ข่อยว่างูเหลือมใหญ่ๆว่าซั่น
อ่า
มันบ่ตัดกัดบ่ตอดมันก็บ่เป็นหยังดอกมีแต่สิมีโศกต้นว่าซั่นว่า
อ่า
บัดนี้หนึ่งเขากินข้าวกินหยังได้แล้วอันบ่สวยแล้วแหละประมาณ2 โมงกว่าเนี่ย ก็เลยย่างไปหาแม่ยายแสง แม่ยายแสงก็เลยถามข่อยฝันดีบ่ว่าซั่น ฝันดีอยู่ฝันว่างูมาเกี่ยวข่อยไหมนั่นนะ
อืม
โอ้ยผมว่าเป็นสิพ่อผู้บ่าวบอกว่าซั่น <laughs> แม่ยายแสงว่า
<laughs> ไม่ใช่แสง
โอ้ยมาพ่อผู้บ่าวจังไดเย็นนี่ซั่นดอก งูให้ตีเป็นเลขได้ว่าให้ตีแนวอื่นก็ได้ว่าจังซี่ เพิ่นก็ได้ถามข่อยว่า ให้ผู้เจ้าของดวงดีตีก่อนกันนะว่าซั่น
อืม
ข่อยก็เลยตีใส่ มางูมันสองตัว งูนี่มันน้ำเกียดขอแล้ว
อืม
งูมันน้ำเกียดงูใหญ่ มันต้องเป็นน้ำเกียดขอว่า แล้วผู้เฒ่าผู้นั้นนั่น เอามือส่วนท้องมันนั่น พอตีเอามือเป็นหา
อืม มือเป็นห้า
ผู้หญิงสองคนก็ตีเป็นสี่
อืม
ข่อยก็เลยตีใส่475
475
พอตีใส่เนี่ย475แต่ว่ามันเป็นสองตัวก็เลยสิเป็น275สิไหม
อืม
ก็ตีเอาสองตัวเท่านี้แหละ แต่ว่า
475กับ275
เลขท้ายมันคือกันมันสิผิดกันแต่แค่ตัวหนาเนาะ
อืม
มันจะเป็น475 275เท่านี้แหละ
อืม
ซื้อไว้แล้วได้ยัง
ซื้อแล้ว
<laughs> ซื้อไว้แล้วซื้อไว้นั่นเลย
เอา มันเป็น74ได้บ่เนี่ย
74ก็ถือ
เพราะว่ามาเกี่ยวเอาเจ้าเด้มาอ้อมเอาเจ้านี่ไหม
74 เออ เออแม่น
นั่นว่าล่ะ
อันข่อยบ่ทันได้ซื้อไว้ดอก74ข่อยซื้อแต่75ไว้ข่อยก็เลยว่า74แล้วจังสิซื้อที่หลังดอกข่อยได้วางสิเลยว่า
อืม
อันมีแสงก็ได้ว่ามามันแม่นอยู่บ่เฮ้อว่าซั่นแต่ว่าข่อยคือมัก79เฮ้อว่าซั่น ผู้เฒ่าเด้ว่าซั่นเฒ่ามันบ่แม่นว่าเฒ่าจนนั้นเด้เฒ่าไว้กลางคนนี่ไว้51ข่อยวางสินะ
อืม อืม
เออ มันเลยสิเป็น4เพราะว่าข่อยก็ อายุ45ข่อยวางสิ
อ่า
เออ
โอ้เจ้าอายุ15บ่
เนี่ย
45เออเออเออคือป่าที่นี่มันต้องวนอยู่นี่เนาะ
นะข่อย เออเหมือนข่อยจนซื้อไว้คนเด้มีหอดหลักฐานผลได้ยันซื้อไว้นะ
อืม
ไม่เงี้ยแสงว่าซื้อไปเสี่ยงซื้อไปเสี่ยงว่าซั่น ข่อยบ่มักเสี่ยงเลขดอกก็ซื้อแล้วคือแล้วเลยข่อยได้วางสิ
อืม
ซื้อแล้วก็คือแล้วเลย แต่ว่าหันเป็นในลัทธิแบบนี้คือข่อยซื้อไว้นี่แหม
อืม
หันข่อยอ่านข่อยลืมนะข่อยว่า อยู่ใส่ระบบบัด งูกับคนนี่มันบ่ถือกันเด้ข่อยได้วางสิล่ะ
อืม
ออกหนีจากข่อยซะข่อยวางสิข่อยย้านข่อยว่า
อืม
มันก็บ่เฮ็ดหยังให้ข่อยเด้
อืม
มันก็ค่อยมึนออกมึนออกมึนออกแล้วก็ แล่นลงไปไหมเลื่อยลงไปห้วยน่ะไหม
อืม
ข้ามไปอีกฟากหนึ่ง
อืม
ข่อยก็ได้ว่า อุ้ยงูอีหยังจังบ่กัดบ่ตอดคนคือมา ดีแท้ข่อยเลยวางสิล่ะ บัดนี้พ่อใหญ่เขียวเลยมาซูนข่อยข่อยได้ตื่น
อืม
สะเดิดขึ้นเลยข่อยได้ลุกขึ้นมา ว่ามันตีหาตัวนี้ว่าซั่น ได้ลุกขึ้นมาพ่อใหญ่เขียวก็ลุกขึ้นมามันกวนข่อยก็เลยแก่ให้เพิ่นฟัง
อืม
ว่าฝันจังซี่มันดีบ่ข่อยเลยว่าจังซี่นะ
อ่า
ฝันว่างูมาเกี่ยวแต่ว่ามันบ่ตอดเด้ข่อยว่างูเหลือมใหญ่ๆว่าซั่น
อืม
มันบ่ตัดกัดบ่ตอดมันก็บ่เป็นหยังดอกมีแต่สิมีโศกต้นว่าซั่นว่า
อืม
บัดนี้หนึ่งเขากินข้าวกินหยังได้แล้วอันบ่สวยแล้วแหละ ประมาณ2 โมงกว่าเนี่ย ก็เลยย่างไปหาแม่ยายแสง แม่ยายแสงก็เลยถามข่อยฝันดีบ่ว่าซั่น ฝันดีอยู่ฝันว่างูมาเกี่ยวข่อยไหมนั่นนะ
อืม
เกียดข่อยแล้ว
อืม
งูมันนั่นเกียดงูใหญ่ มันต้องเป็นน้ำเกียดข่อยว่า แล้วผู้เฒ่าผู้นั้นนั่น เอามือส่วนท้องมันนั่น พอตีเอามือเป็นหา
อืม มือเป็นห้า
เออผู้หญิงสองคนก็ตีเป็นสี่
อืม
ข่อยก็เลยตีใส่475
475
พอตีใส่เนี่ย475แต่ว่ามันเป็นสองตัวก็เลยสิเป็น275สิไหม
อืม
พอตีเอาสองตัวเท่านี้แหละ แต่ว่า
475กับ275
เออเลขท้ายมันคือกัน มันสิผิดกันแต่แค่ตัวหนาเนาะ
อืม
มันสิเป็น475 275เท่านี้แหละ
อืม
ซื้อไว้แล้วได้ยัง
ซื้อแล้ว
<laughs> ซื้อไว้แล้วซื้อไว้นั่นเลย
เอา มันเป็น74ได้บ่เนี่ย
เก็ตซีก็ถือเก็ตซี
เพราะว่ามาเกี่ยวเอาเจ้าเด้มาอ้อมเอาเจ้านี่ไหม
เออ เออแมน
นั่นว่าล่ะ
อันข่อยบ่ทันได้ซื้อไว้ดอกเก็ตซีข่อยซื้อแต่เก็ตหาไว้ข่อยก็เลยว่าเก็ตซีแล้วจังสิซื้อที่หลังดอกข่อยได้วางสิแล้วว่า
อืม
อันมีแสงก็ได้ว่ามามันแม่นอยู่บ่เฮ้ว่าซั่นแต่ว่าข่อยคือมักเก็ตเก่าเฮ้ว่าซั่น ผู้เฒ่าเด้ว่าซั่นเฒ่ามันบ่แม่นว่าเฒ่าจนนั้นเด้เฒ่าไว้กลางคนนี่ไว้51ข่อยวาจั่งซี้นะ
อืม อืม
เออ มันเลยสิเป็นสีเพราะว่าข่อยก็อายุ45ข่อยวาจั่งซี้
อ่า
เออ
โอ้เจ้าอายุ15บ่
แม่น
45เออเออเออคือป่าที่นี่มันต้องวนอยู่นี่เนาะ
นะข่อย เออเหมือนข่อยจนซื้อไว้คนเด้มีหอดหลักฐานผลได้ยังซื้อไว้นะ
อืม
ไม่เงี้ยเสียงว่าซื้อไปเสี่ยงซื้อไปเสี่ยงว่าซั่น ข่อยบ่มักเสี่ยงเลขดอกข่อยซื้อแล้วคือแล้วเลยข่อยได้วางสิ
อืม
ซื้อแล้วก็คือแล้วเลย แต่ว่าหันเป็นในลัทธิแบบนี้คือข่อยซื้อไว้นี่แหม
อืม
หันข่อยอ่านข่อยลืมนะข่อยว่า อยู่ใส่ระบุบัด อีนั่งการกระถามอยู่หมู่บ้านนี่ ยาย